เปิดหน้ากล้องก็เอากายแก้ว อ่ะมาแล้วอ้าวว่าไป อานิสงส์
อานิสงส์ของ การรักษาศีลห้า หนึ่งอายุยืนปราศจากโรคภัยเบียดเบียน
เป็นยังไงอ่ะ
สอง
อายุยืนนี่เป็นยังไง
คะ
ยังไง
ก็ยังอยู่อะค่ะ
อายุยืนนี่หมายถึงว่า คำว่าอายุยืนเนี่ยปราศจากโรคภัยเนี่ยมันหมายถึงยังไง
อายุ คืออายุมากขึ้น
คำว่าอายุยืนนี่มันกี่ปี
เจ็บไม่ปวด
เราว่ากี่ปีอายุยืนนี่กี่ปี
นะ
อายุยืนนี่อายุกี่ปี
สัก100 ปี
<laughs> มากไปไหม เดี๋ยวกลัวแมวกลัวหมูกลัวหมานะ <laughs> อายุยืนก็ทุกวันนี้เขาถือที่อยู่ประมาณ60ขึ้นนั่นแหละ คนไทยตอนนี้60 70 80 90ก็ถือว่าไม่ใช่ยืนแล้วแหละนะนั้นน่าจะเป็นประเภท หมื่นหมื่นปีแล้วมั้งนะที่เป็นภาษาจีน
น่าจะนั่ง
ใช่ อายุยืนปราศจากโรคภัยนี่หมายความว่ามาคนที่มีอายุ60 70 80อยู่มาเนี่ยโรคต่างๆไม่ค่อยเสียดแทง เป็นโรคอยู่นะแต่ว่าไม่เสียดแทง คำว่าเสียดแทงนี่หมายความว่าไม่ทำให้เขาทุรนทุรายมาก เป็นโรคธรรมดานั่นแหละนะแต่ว่าไม่ถึงให้เขาเป็นประเภททุรนทุรายเราก็จะเห็นสภาพคนอายุ60 70แล้วมีโรคอะไรไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือโรคอะไรที่มันเสียดแทงมากๆนั่นน่ะคนที่เขาไม่ค่อยถือศีลเท่าไหร่ อ้าวต่อไปข้อ2
ข้อสองทรัพย์สินมีค่าปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายมาราวีเบียดเบียนทำลายค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ไอ้หนูเพิ่มเติม
ในเพิ่มเติมเนาะ ในความหมายมันจริงๆคืออะไรคนที่มีศีลเนี่ยทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมันมีความปลอดภัยเนี่ยคนมีศีลมันปลอดภัยยังไง เอาจริงเอาตัวในเนื้อหาศีลเลยจริงๆเนี่ยมันปลอดภัยยังไงเราจะไม่พูดถึงวงนอกเป็นพวกโจรมาปล้นหรืออะไรต่างๆไฟไหม้เราไม่พูดถึง
อืม
แต่ว่าเราพูดถึงว่าอย่างพวกเราถ้ามีศีลห้ารักษาศีลห้าครบเนี่ยแน่นอนทรัพย์สมบัติเรามีความปลอดภัยได้เลย มันไม่ออกไปไหนเลยมันเป็นยังไง ปลอดภัย นึกภาพอย่างเช่นถ้าว่าห้าข้อห้าเอาข้อห้าดูข้อห้านะพาที่นี่นะข้อห้า
อยู่
มันปลอดภัยยังไงข้อห้า ถ้าเรามีศีลครบ ยังไง
ถ้าเรามีศีลครบเหรอคะ
ถ้ามีข้อห้าไม่ดื่มสุรามีอะไรเนี่ยทรัพย์สมบัติเราปลอดภัยยังไง
ก็อาจจะไม่หล่นหาย
เนี่ยนี่เราเข้าใจแบบนี้ถูกเพราะฉะนั้นการที่ว่าทรัพย์สมบัติมีความปลอดภัยนี่ไม่ได้หมายความว่าในสิ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีโจรไม่มาปล้นของเราไม่ใช่นะโจรมาปล้นคือส่วนโจรมาปล้นนะ คนถือศีลก็ถูกโจรปล้นเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าปลอดภัยตัวนี้ เราเนี่ย ทรัพย์สินของเราเนี่ยมันไม่ร่วงหล่นไปแบบเขาเรียกว่าไม่มีประโยชน์อ่ะหล่นไปแบบไม่มีประโยชน์นี่ไปกินเหล้าเมายาไปเที่ยวกลางคืนไปอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยพวกนั้นน่ะเขาเรียกว่ามันเป็นกายสิ่งที่มันจะไม่มีแล้วในคนที่มีศีลเขาเลยเรียกว่ามันปลอดภัยโอเคเอาข้อ3
ลูกหลานสามีภริยาอยู่ด้วยกันเป็นผาสุก
นี่ก็เหมือนกันความหมายอยู่ในนั้นเป๊ะเลยถ้าไม่ไปล่วงเกิน กาเมจะล่วงเกินลูกสาวเมียใครไม่ไปด่าว่าใครเขาก็ไม่มาทำลายครอบครัวเรา อย่างเงี้ยข้อ4
พูดอะไรมีผู้เคารพเชื่อถือคำพูดมีเสน่ห์
เห็นไหม
จริงใจแล้วก็ไพเราะ
ข้อ4ก็จะมุ่งไปที่ มุสาวาทาใช่ไหม มุสาวาทา ข้อสองนี่ก็คืออทินนาทานแต่ว่ามันมีตัวสุรามาด้วยแต่ข้อ4เนี่ยมุสาวาทอย่างเดียวเลยมุสาวาทคือพูดเพ้อเจ้อส่อเสียด พูดคำหยาบ เนี่ยถ้าเรามีศีลแล้วถ้าเราไม่พูดเรื่องพวกนี้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเชื่อถือเรา นะแต่ถ้าคนไหนพูดแต่เรื่องเพ้อเจ้อไปเรื่อย พูดคำหยาบโทษทีมึงกูกูเหี้ยเหี้ยสัตว์สัตว์พวกนี้นะโทษทีเนี่ยมาพูดแบบนี้ไปเนี่ยคนเขาไม่อยากเชื่อถือนะพูด อะไรต่างๆเขาไม่อยากเชื่อถือเลยเนี่ยเอาข้อ5เนี่ยข้อ5นี่ข้อที่อาจารย์สมมุติเมื่อกี้เลยแหละข้อสุราเอาเป็นยังไง ข้อ 5
ข้อห้าเป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาดไม่หลงหน้าหลงหลัง มีความอบอุ่น
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น
ไม่เป็นที่ระแวง
เพราะฉะนั้นนะปณิตาถ้าไปหาดื่มเหล้าคนไหนไปดื่มเหล้าเมายามากๆเข้าเนี่ย สติฟั่นเฟือนไหมล่ะ เวลาเมาเหล้าคนนั้นสติดีไหม คนไหนเมาเหล้าสติดีมีไหม คนไหนเมา ชลทิพย์เมาเหล้าสติดีมี
ไม่ดีค่ะ
วริญญาเคยเมาเหล้าไหมเมาเหล้าแล้วสติดีมีไหม เพราะฉะนั้นคนที่ดื่มเหล้าเมายาเนี่ยสติก็จะไม่ดีสติเลื่อน แล้วก็คิดอะไรไม่ออกความเฉลียวฉลาดไม่มี เนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะ เกิดโทษอยู่5ข้อมันจะเกิดโทษแต่ว่ามันก็จะเกิดความเป็นผู้มีอานิสงส์คือมีประโยชน์ตัว5ข้อ
สัญญาณค่อย
ทรัพย์สมบัติอะไรพวกนี้ต่างๆหมดเลยนะ โอเค ผ่านนะ ผ่านที่มีผ่าน ต่อมาอาจารย์ก็จะเสริมไปด้วย